หนุ่มอุดรวัย สามสิบเอ็ด ปี ปรับพื้นที่ที่พ่อแม่เคยปลูกอ้อยทำสวนดอกไม้เมืองเหนือที่บ้านดงพัฒนาตำบลคำล้ออำเภอไชยวาน บรรยากาศลูกทุ่งชมดอกไม้หลากหลายชนิดกลางไร่อ้อยคนแห่เข้าชมบรรยากาศแน่นทุกวัน โดยเจ้าของคือนายนพรัตน์ประวัติกลางอายุ สามสิบเอ็ด ปี เจ้าของสวนดาวเรืองบ้านไร่ฟาร์ม อดีตเรียนจบสาขาช่างกลวิทยาลัยเทคนิค กลับมาช่วยพ่อแม่ปลูกอ้อยในแต่ดูแล้วไม่ใช่วิถีชีวิตของตนเลยปรับพื้นที่ปลูกดาวเรืองขายเป็นจุดเริ่มต้น ก่อนที่จะนำดอกไม้เมืองเหนือมาปลูกให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมฟรี นายนพรัตน์บอกอีกว่าต่อไปก็ตั้งใจจะเปิดเป็นคาเฟ่บ้านนาเป็นร้านอาหารเล็กๆและสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย ใครที่อยากจะมาชมสามารถมาได้ที่สวนดาวเรืองบ้านไร่ฟาร์มบ้านดงพัฒนาตำบลคำเลาะอำเภอไชยวาน มีที่นี่ที่เดียวในจังหวัดอุดรธานี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากข่าวโฮมนิวส์เวลา สิบแปดนาฬิกา
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนพรัตน์ประวัติกลาง
อืม
ครับผม
เอ่ออันนี้เขาเรียกสวนอะไรครับนี่คือแนวแนวคิดในการมาจัดตั้งสวนนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ส่วน ครับ ที่นี่ก็เป็นสวนสวนดาวเรืองบ้านไร่ฟาร์มนะครับ แนวคิดก็ชอบชอบการปลูกดอกไม้ครับ ก็เลยเริ่มเริ่มปลูกปลูกดาวเรืองก่อนครับ อันดับแรก ก็หาดาวเรืองปลูกปลูกปลูกดาวเรืองแล้วก็ส่งขาย เริ่มแรกก็ปลูกส่งขายที่ตลาดปากคลอง แล้วเราก็มาเริ่มหาตลาดที่อุดร แล้วก็ส่งขายเพื่อนบ้านเราที่ประเทศฝั่งลาว
ครับ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็พอดีมาทำเกี่ยวกับดาวเรืองก็เลยสนใจกับพวกดอกไม้ เราก็เลยทำพวกจัดฟาร์ม ก็เลยมีดอกไม้พวกเข้ามาจัดฟาร์มก็คือ ความตั้งใจของผม ผมก็อยากจะเปิดเป็นฟาร์มมีเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในชุมชนนะครับ
อืม ครับครับ
ครับ
ต้นไม้ที่ต้นดอกไม้ที่มีตอนนี้เราปลูกมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่ฟาร์มก็จะมีสร้อยไก่เซนจูรี่มีคอสมอส แล้วก็จะมีดาวเรือง แล้วก็มีทานตะวันครับ
อ๋อเราเอามาพันธุ์มาจากไหน
พันธุ์นี้เรามาจากเชียงใหม่ครับ
อ๋อ
ครับ
แบบนี้คือหน้าหนาวอย่างเงี้ยถ้าไปเที่ยวไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ได้
ใช่ครับ
มาที่ไหนครับ
มาที่ดาวเรืองบ้านไร่ฟาร์ม
อ๋อ
อำเภอตำบลอะไร
บ้านไร่ฟาร์ม ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี
เส้นทางที่มาเนี่ยมายังไงอ่ะแนะนำหน่อย
เส้นทางที่มาก็ตอนนี้หลักๆนะครับ ก็ มัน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 สามารถ search ใน Google Map เจอแล้วครับ
อืม
ดาวเรืองบ้านไร่ดาวเรืองบ้านไร่ฟาร์ม
อืม
พิมพ์นะครับ สวนดาวเรืองบ้านไร่ฟาร์ม
ครับ
คือมันมันจะเจอเลย
ครับ
ครับผม
มาที่นี่นอกจากชมความสวยงามของดอกไม้เมืองเหนือแล้วมีอะไรพิเศษอีกไหมครับ มีที่นี่
ก็ ที่นี่ก็ จริงๆความพิเศษของเราเราตั้งใจจะเปิดเป็นคาเฟ่ ก็จะมีร้านอาหารเล็กๆ เวลาให้นักท่องเที่ยวเข้ามาครับ
อืม
ก็คือในอนาคตเราจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย
อืม
ครับ
ตั้งใจไว้จะทำอะไรบ้างอะครับในอนาคต
ก็จริงๆตั้งตั้งความตั้งใจก็คือจะทำเกี่ยวกับดอกไม้เนี่ยแหละครับ เราจะทำเกี่ยวกับดอกไม้
อืม
เพราะเพราะตอนนี้ <laughs> คือใจเรารักกับดอกไม้แหละ
อืม
ชอบ
อย่างเห็นนักท่องเที่ยวมาวันนี้เขามาทำอะไรบ้างอะครับ
อย่างมาวันนี้นักท่องเที่ยวส่วนมากก็เขามาชมดอกไม้เขามาดูมาดูในความที่แบบว่า เออ เขตพื้นที่แถวนี้เขาไม่เคยเจอ เขาไม่เคยเห็น เขามาเห็นวันนี้เขาก็รู้สึกว่า เออ ตื่นเต้น ตกใจกับสิ่งที่ที่เห็นนะครับ แล้วก็พอใจกับสิ่งที่เห็น
ครับในแถวโซนแถวนี้มีที่นี่ที่เดียวไหม
ก็ใช่ครับในโซนแถวนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ ในอำเภอไชยวานแล้วก็โซนโซนฝั่งทางนี้
อ๋อ อาจจะไกลหน่อยหรือเปล่ายังไง
ใช่ครับ <laughs> อาจจะไกลนิดนึงแต่แต่แต่มาก็
อืม ได้บรรยากาศได้
ครับได้บรรยากาศช่วงเช้าๆเนี่ย อากาศจะเย็นมากครับเจ็ดถึงแปดองศาได้ช่วงช่วงนี้ครับ
อ๋อ พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับอยู่นี่
พื้นที่ที่ปลูกดอกดอกไม้ตรงนี้ประมาณสามสิบสามไร่ครับ
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมแต่ตอนนี้ที่เราลงดอกไม้อยู่ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสิบสองไร่
อืม
ครับ
แต่ว่า หน้าหนาวอย่างเงี้ยไม่ต้องไปไกลคือมาที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ มาที่นี่ได้เลย ถึงแต่หน้าร้อนเราก็จะมีมีอยู่ตลอดครับ จะมีดอกไม้หน้าร้อนเข้ามาปลูกไว้อยู่ตลอด
เออเออ อ๋ออย่างที่เห็นชัดเจนนี่บอกอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับมีมีมีอะไรบ้างอะดอก
ตัวนี้อย่างตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนจูรี่สร้อยไก่
เออเออ
ครับ แล้วก็จะมีดาวกระถาง มีทานตะวัน มีดาวเรือง แล้วก็จะมีคอสมอส
อืมสี่ห้าชนิดนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ผลตอบรับในช่วงนี้เป็นไง
อ๋อ
ก็ผลตอบรับในช่วงนี้ดีมากครับ
อืม
นักท่องเที่ยว
แต่ว่าตอนนี้คือเปิดให้ฟรีก่อน
ครับ ตอนนี้ยังเปิดให้เข้าฟรี
อืม
เข้าชมฟรีครับ
ทำมาได้นานหรือยัง
ทำทำดอกไม้มานี่เข้าปีที่หกครับ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม แต่แต่เปิดให้เข้ามาท่องเที่ยวปีนี้เป็นปีที่สอง
อืม
ที่เข้าชมฟรี
อ๋อปีปีที่สองเนาะ
ครับ
ตลาดส่วนมาก
ตลาดส่วนมากเราก็จะส่งที่อุดรแล้วก็เพื่อนบ้านประเทศลาวครับ
แต่เป็นสวนด้วยก็ส่งออกด้วย
ครับผม
อืม